การที่ช่าง ยนต์ mechanic สั่งอะไหล่หรือว่าหา part มาซ่อมรถมันไม่ใช่เรื่อง ยากเลยนะครับแต่เราต้องรู้ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ายากไม่ยากมันอยู่ที่ศัพท์ภาษาอังกฤษมันเป็นศัพท์สากล เราต้องรู้ก่อนว่าศัพท์สากลอันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร อย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยเพื่ออธิบายอันเนี้ยไปกับแฟนแม็กว่าศัพท์สากลของประเทศไทยกับศัพท์สากลของทั่วโลก มันแตกต่างกัน อย่างที่ยุโรปก็แตกต่างกัน อย่างที่เนี่ยกับอเมริกาหรือแคนาดา นิวซีแลนด์ ส่วนมากจะเหมือนกัน อย่างเช่น อย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย ฝากระโปรง ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังแม็กก็อธิบายให้แฟนแม็กฟังว่าไอ้เนี่ยที่เมืองไทยอ่ะเขาเรียกว่า กระโปรงเนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่า skirt เขาก็งงเอ้ยทำไมเมืองไทยเรียกว่า skirt ที่เนี่ยเขาเรียกว่า bonnet กับบูทอย่างเช่น ที่เมืองไทยเขาเรียกว่านมหนู ที่นี่เขาเรียก grease nipple นะต้องเข้าใจก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าศัพท์ภาษาอังกฤษของวงการรถยนต์ ถ้ารู้จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก จะทำให้คุณทำงานง่ายมาก หาอะไหล่หา part ใช้เวลาน้อยลงจะหาง่าย แล้วถ้าเกิดรู้ว่าต้องหาที่ไหนเนี่ยจะยิ่งทำให้ทุกอย่างง่ายมาก เรื่องซ่อมก็คือต้องเข้าใจกันว่าความยากของการทำรถอะยากที่สุดคือ diagnostic ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ว่ารถคันนั้น ถ้าอาการเป็นอย่างเงี้ยจะแก้ได้อย่างไร ก็คือความยากของการเป็นช่างก็คือ diagnostic แล้วก็การใช้ซอฟต์แวร์ของ scanner ไอการเปลี่ยน part อ่ะมันไม่ยากเลย เพราะว่าน็อตทั่วไปมันก็หมุนได้แค่สองข้าง ไม่หมุนซ้ายก็หมุนขวา ก็ซ้ายหลวมขวาแน่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าการหาอะไหล่มันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้ศัพท์แล้วถ้าเราเข้าใจกลไกของมัน อย่างเช่นเนี่ยแม็กมี job อันนึงเป็น BMW 318i ซึ่งอาการอะเวลาสตาร์ทรถแล้ว รอบเครื่องขึ้นขึ้นลงลงเขาเรียกว่า rough idle rough idle ก็คือเราต้องดูว่าทำไมมันถึง rough idle การ rough idle อะ เราต้องดูว่าอะไรทำให้รถจุดระเบิดก็คือมันก็ต้องมีอากาศมีน้ำมัน แล้วก็มี spark ที่นี่เขาเรียกว่า air fuel spark ถ้าเกิดมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ idle rough อันเนี้ยเราก็ดูว่าอะไรมันหายไป น้ำมัน fuel ในแท้งเลเวลเท่าไหร่ spark plug เปลี่ยนไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจเราก็สามารถดึงหัวเทียนดึง spark plug ออกมาดูตรงปลายได้ว่า cylinder หรือว่าลูกสูบลูกไหนภายใน 4 สูบ 6 สูบ ลูกสูบลูกไหนที่ไม่เผาผลาญเผาผลาญไม่ดี หรือว่าไม่เผาผลาญเลย แต่ในเคสเนี่ย rough idle เนี่ยซึ่งแม็กไปได้ไปดูมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็รู้ว่ามันเป็นอะไร ก็คือว่า อากาศที่เข้าไปหล่อเลี้ยงใน compression chamber มันไม่ consistent เราก็มาดูว่าเอ้ยอากาศที่เข้าไปอ่ะมันเข้าไปทางไหนมั่ง มันก็จะมีเข้าจากทาง air filter เข้าไปจาก throttle body เข้าไป แล้วมันก็จะมี bypass vacuum line อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี crankcase ventilation ก็คือ PCV valve ซึ่งมันก็จะเอาอากาศจากในก้นแท้งของเครื่องขึ้นไปใน intake ซึ่งคันเนี้ยมันเป็นที่ PCV valve แล้วเราก็พอเรารู้แล้วปุ๊บว่าเอ้ยมันเป็นที่ PCV valve แต่ถ้าเกิดให้คุณไปหาอะไรเป็นภาษาไทย PCV valve คุณหา ยากมาก แต่ถ้าเกิดรู้ศัพท์สากลที่เขาเรียกว่า PCV valve ก็คือ positive crankcase ventilation valve ถ้ารู้ว่าเป็น PCV ปุ๊บ หาง่ายมาก เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวแม็กจะโชว์ให้ดูว่าหายังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน คือรถคันเนี้ย BMW 318i เนี่ยมันก็คือจะเหมือนที่เมืองไทย รถที่นี่ก็จะมีหมายเลขทะเบียน ที่นี่จะหาอะไหล่หาง่ายมาก ซอฟต์แวร์ที่แม็กใช้เฉพาะของช่าง ซึ่งมันต้องมีสมาชิก แล้วก็ต้องมี Account ของเขา แต่จะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากเป็นช่างอ่ะจะหาง่ายมาก ส่วนมากที่เนี่ยจะหาอะไหล่มันมีไม่กี่บริษัท บริษัทดีๆเขาก็จะมีแคตตาล็อกของเขาอย่างดีมาก อย่างที่แม็กใช้ประจำก็คือใช้ของ Repco นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณต้องเป็นสมาชิก แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ของ Repco คุณใช้ของ Super Cheap ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูว่า Super Cheap มีไหมนะครับ Super Cheap ก็เหมือนเดิมที่เคยหาไว้ มันก็จะอยู่ขึ้นข้างบนว่านี่นะเป็น 318i ถ้าเกิดไม่ใช่คันนี้ก็คุณสามารถเปลี่ยนได้ ก็คือใส่เลขทะเบียนเข้าไปผมเป็น 318 ปุ๊บ นี่เราก็คือสามารถดูได้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็เป็นนี่ 318i ข้างๆ มันก็จะมาเขียนว่า คุณกำลังหา part number คุณกำลังหา part อะไรอยู่ ก็จะมีน้ำมัน มีสายพาน มีหัวเทียนที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็มีเบรกผ้าเบรกผ้าเบรกเราก็อาจสมมติจะดูผ้าเบรกเราก็คลิกลงไปที่ผ้าเบรก มันก็จะบอกว่าเนี่ยนะรถของรุ่นเนี่ยผ้าเบรกที่คุณใช้ได้ ก็จะมีอันนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ถอดผ้าเบรกมา แล้วก็มาเทียบได้ว่าใช่ไหม ถ้าใช่โอเคเราก็ออเดอร์เลย หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเอ้ยออเดอร์ได้แล้วก็ออเดอร์อย่างนี้อย่างที่นี่มันก็จะมีผ้าเบรกมีเซ็นเซอร์ผ้าเบรกมีจานเบรกราคาก็จะอยู่ข้างขวามือนะครับ นี่ก็คือ part number ที่เราสามารถสั่งได้นะครับ อันนี้เป็นของ Super Cheap Auto เขาปรับปรุงมาแล้วเยอะมาก ที่แม็กใช้ประจำคือของ Repco นะครับ ก็จะเหมือนกันของ Repco ก็คือเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วกด Catalog หรือว่าถ้าเกิดเราจะหาเรารู้ part number อยู่แล้วอย่างเงี้ยว่า part number ของ BM อ่ะ part อะไรเราก็ใส่ไปได้เลย เราก็จะมาใส่กันที่ตรง part number ตรงนี้ซึ่งใส่ได้ ถ้าเกิดเราไม่รู้ part number เราเข้าไปที่ catalog แล้วเราก็ใส่หมายเลขทะเบียน มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นรถ BM อยู่ข้างบนซีรีส์ไหนนะแล้วก็จะมี part ขึ้นมาเยอะแยะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะ part อะไร ราคาก็จะอยู่ทางขวามือ แล้วมันก็จะมีเขียนบอกว่ามีร้านที่ไหนมีสาขาไหนมี เราสามารถเช็คได้ว่าเอ้ยถ้า part เนี่ยเราอยากได้อะสาขาที่ไหนมี ถ้าเกิดสาขาไม่มีเราก็สามารถสั่งได้อย่างเช่นถ้าเกิดเราดูเอาเป็นกรองอากาศก่อนกรองอากาศเราก็สามารถกดดูได้ นี่คือกรองอากาศแบบนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ เราก็สามารถดูได้เขาจะเขียนว่ามันก็จะมีสเปคอยู่ข้างๆ ว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่ แล้วตรงกลาง Windows ก็จะเขียนว่าสาขาไหนมีสต็อกเท่าไหร่ มีสต็อกกี่อัน แล้วใน warehouse เขามีสต็อกกี่อันนะ แล้วก็นี่เขาก็จะมีสั่งบริษัทใหญ่สั่งมาเพิ่มอีกกี่อันที่กำลังจะเข้ามานะเป็นอะไรที่ดีมาก หรือว่าถ้าเกิดเรารู้ part number แล้วเราอยากรู้ว่าไอ้อันเนี้ย part อันนี้มันไปใส่รถอะไรได้บ้าง มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับ ข้างบนขึ้นมา มันจะเขียนว่า where used มันก็จะเขียนว่าขึ้นมาว่า part number อันนี้สามารถใส่ Audi ได้ใส่ BM ได้ แล้วก็มันก็จะมีเยอะแยะครับ แล้วก็เราสามารถดูได้ว่าถ้าเกิดอันนี้ไม่มีสต็อก เราเอาอะไรมาเอา part อย่างอื่นมาใช้แทนได้ไหม เขาจะให้ part เรามา ซึ่งว่าพวกนี้เราจะใช้แทนได้ เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่อง BM คันนี้ต้องใช้ PCV valve นะครับ โอเค เดี๋ยวแม็กหาให้ดูว่า PCV valve ยังไง แล้วก็สุด PCV ไปเลย enter ปุ๊บ มันก็จะเขียนว่า PCV hose หรือว่า valve เราจะเอา valve นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอา hose ก็กด hose นี่คือ hose ที่มันต่อกับ PCV valve แต่ PCV valve ที่เราจะใช้มันเป็นรุ่นนี้นะครับ คือมันมีให้เลือกได้ว่ามี 2 ราคา ว่าจะเอาของบริษัทไหนของอะไรนะครับ แล้วก็ที่แม่เจ้าคืออันนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเขียนข้างๆว่า PCV valve มี warranty อยู่ 1 ปี ถ้าเกิด part เป็นอะไรเสียสามารถเอามาเปลี่ยนได้ภายใน 1 ปี ซึ่งที่นี่เขาการันตีที่นี่เขาดีมากเลย ถ้าเกิด part เสียหรือคุณซื้อไปแล้วมันเสีย คุณสามารถเอากลับมาคืนได้เขาอันใหม่ให้เลย หรือถ้าเกิดคุณจะเอา refund ก็ได้นะครับ นี่คือ part ของเขา ซึ่งอันนี้แม็กสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่นี่สั่งมาแล้วเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนไม่ยาก เนี่ยแหละครับ มันก็จะมีบอกไว้ว่าเป็น part number ของ BM แล้วก็ part number ของเขาของบริษัทนี้เองเขาจะส่งมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่รถ เห็นไหมครับ การสั่งอะไหล่ของที่นี่ ไม่ยากเลย เดี๋ยวแม็กแกะให้ดูดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไง จะเป็นอย่างนี้ แค่นี้ครับ นี่คือ PCV valve เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนกันดูแล้ว ดูว่า fix ไหม ว่ารถจะเป็นยังไงบ้าง episode นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเรามาเจอกัน episode หน้า Catch you next time.